Chapter สอง Store ร้านค้าสรุปเนื้อเรื่องนะครับ Beginning Cutscene เนี่ยก็เปิดมา เอาล่ะทุกคนเรามาที่นี่เพื่อเอาแบตเตอรี่เท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดฉันเจอแครอทนี่ฉันขอกินนะ ควรกินนะโพนี่ <laughs> บอทใน chapter สองเนี่ยก็คือเดซ่า ภารกิจของการเอา การเอาชนะเนี่ยก็คือ เออ เออก็แค่หาถ่านสองก้อนเนาะ ถ่านอันแรกเนี่ยก็จะอยู่บนบันได ถ่านอันที่สองเนี่ยก็จะอยู่ บน ก็อยู่ในกุญแจไอ้ตู้เซฟกุญแจสีม่วง โอเค Ending Cutscene เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแปลเลยนะ เอาล่ะ ดูสิว่าใครกลับมา จิราฟี่ <coughs> โอเค ฉันจะทำตามสัญญาก็ได้ ฉันจะทำอาหารให้พวกนายทั้งอาทิตย์เลยแล้วกันให้ทั้งสัปดาห์ มีแปลมั่วนะครับอันนี้ เออ แล้วนี่ฉันเอาแบตเตอรี่มาให้แล้วไหนละวิทยุ นี่อยู่ตรงนี้ใส่กันเถอะ เออ โอเค มันน่าจะได้แล้วไม่มีอะไรเลย เออ ฮัลโหล มีใครได้ยินเสียงฉันไหม มันจะใช้ได้จริงเหรอ มีซีแอบมองอยู่นะครับทุกคน เออ เราได้ยิน เราได้ยินคุณแล้ว เออ คุณ เราอยู่ที่ Settlement Six โอ้ ฉันที่นี่คือ เอ่อ The Safe Place เราแค่อยากจะแลกเปลี่ยนสิ่งของน่ะ แลกของกัน เออ แล้วคุณอยู่ที่ไหนเหรอ เราจะได้ไป พบกันที่ต้นโอ๊กเก่านะ เออ เราจะต้องไปที่นั่นใช่ไหม เออ พวกเรา เราต้องไป ไปนะ เราจะได้แบบมีกำลังใจมากขึ้น เราจะได้ เพราะว่าเจอผู้รอดชีวิต ฉันว่ามันไม่ดีเลยนะ มันเป็นไอเดียที่โคตรแย่เลย อย่าไปกันดีกว่า ทำไมล่ะ โพนี่ เราต้องไปกันนะ ไม่จิราฟี่ เชื่อฉัน อย่า คนพวกนั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร ฉันก็เห็นด้วยกับ เอ่อ พวกนี้นะ ฉันว่าไป ฉันว่าไปเถอะ เอ่อ ว่าไงนะ ซิซี่ เธอจะไปหาพวกพวกนั้นเหรอ ไม่ดีมั้ง โพนี่ ไม่เป็นไรนะ เราจะจะได้แบบดีใจมากขึ้นไง เพราะว่าจะได้เจอผู้รอดชีวิตด้วย ซิซี่พูดถูกนะ พวกเราสองคนควรไป มันคงเป็นแผนที่ดีมาก โอเค ฉันถ้าอยากไปก็ไปกันก็ได้ พวกเขาทำตัวแย่มากเลยนะบอกให้ งั้นเหรอ โอเค เราจะได้ไปเจอหน้าใหม่ คนใหม่ โอเค งั้นก็ไปกันสิ โอเค เราจะไปหาพวกเขาแล้ว เออ โอเค ไป เอาละทั้งสามไปกันเถอะ ไปหาผู้รอดชีวิตกัน เออ อืม ไหนเหรอ เออ ที่นี่แหละ แต่ว่าพวกเขาหายไปไหนอะ ดูสิว่าใครมา เออ โอ้ไม่ โพนี่คนที่ เอ่อ ทรยศแล้วออกไปจากกลุ่มฉัน แกเคยเป็นเพื่อนที่ดีมาก่อน หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนที่แย่สำหรับพวกเรา <coughs> ไอ้เพลเยอร์ แกตำรวจที่จับครอบครัวของฉันไป แกมีความสุขมากใช่ไหม ที่ต้องที่ทำแบบนั้น และนี่ใครก็ไม่รู้ที่ฉันไม่รู้จัก ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเลย เธอเป็นใครเนี่ย <coughs> ฉันไม่จำเป็นต้องบอกคุณ แต่ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกลุ่มของคุณ งั้นเหรอ ไอ้โพนี่มัน มันบอกแกหมดแล้วใช่ไหม หวานกันดีนี่ เออ ฉัน จะ ฉันจะทำยังไงดี เอ๊ะ เราจะจัดการกับคนที่ไม่บอกยังไงดีนะ ฉันรู้ละ จับม้าลายนี่ไปซะ ไม่ จะเอาเธอไปไม่ได้นะ โว้ว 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 แกอยากจะโดนใช่ไหมเจ้าหมาเอ้ย แกต้องการจะโดนยิงใช่ไหม ฉันก็แค่เอาไปคุยถามเฉยๆน่ะ ฉันโอเคโพนี่ ฉันจะลองไปกับพวกเขา ฉันจะ ฉันจะทำตัวให้ปลอดภัย เห็นไหมล่ะ เธอยังเห็น เธอยังเข้าใจกว่ามากกว่านายอีกนะ ซิสซี่ เอาเริ่มความเศร้ามาแล้ว พวกเขาคือกลุ่ม The Silver Pole กลุ่มอุ้งเท้าสี สีเงิน พวกเขาทำแต่สิ่งแย่ๆ ฉันก็เลยออกมาจากกลุ่มบ้านั่น นาย เออ นายเคยออกมาด้วย เรื่องมันยาว เออ แต่ตอนเนี้ยเรา พวกเราจำเป็นต้องไปช่วยซิซี่ งั้น งั้นเราไปเถอะ โอ้ ไป เพลเยอร์ พวกเรารีบตาม เอ่อ พวกเขาไปเถอะเถอะ